สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับงานซ่อมวันนี้เจอ SUNJONGLIC หนึ่งพัน VA นะครับ ส่งมาจากจังหวัดอุบลราชธานีเขาโน้ตมาว่า ติดตามในช่อง YouTube มาตลอดวันนี้ได้ใช้บริการ เริ่มจากฟิวส์ขาดนะครับ ไฟติด ไฟแดงติดแต่ไฟเขียวไม่ติดเลยเปิดดูภายในไม่มีอะไรไหม้นะครับ ก็น่าจะมีส่วนของ เอ ซี นะครับ ถ้าอาการนี้ที่เขาแจ้งมา ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาเปิดดูกันนะครับว่า มันเป็นยังไง มาตรวจเช็คดูครับว่า จะมีส่วนไหนเสียหายบ้าง ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ได้เปิดออกมาดูแล้วนะครับ เปิดฝาออกมา ดับแรกดูฟิวส์นะครับ ฟิวส์ไม่มีนะครับ ฟิวส์ไม่มีข้างในนี้ไม่มีฟิวส์นะครับ ลูกค้าน่าจะถอดออกไปแล้ว แล้วก็ตรวจเช็คนะครับ เบื้องต้นที่เช็คก็คือจะมี มอสเฟต ตัวนี้กับตัวนี้ช็อตอยู่สองตัวนะครับ ก็คงจะต้องถอดออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมาตรวจเช็คบริเวณนี้ด้วยนะครับ ทั้งสองตัวเลย อาจจะตรวจเช็คทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นจะมี มอสเฟต ช็อตอยู่สองตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ถอดบอร์ดแล้วก็ถอด มอสเฟต ตรวจเช็คอะไร ว่าจะมีตัวไหนเสียเพิ่มเติมอีกหรือไม่เท่าที่ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวถอดกันเลย แล้วมาดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีตัวไหนเสียบ้าง ครับผมก็ได้ถอดอะไหล่ตัวเสียออกมาก็คือ มอสเฟต นะครับสองตัว นะครับสองตัวนี้ นะครับ ถอดออกมาแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยว ผมลองตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ บริเวณตรงจุดขาแถวแถวนี้ นะครับ ขาแถวแถวนี้นะครับ ไม่มีตัวไหนเสียนะครับ ก็เป็นนั้นว่าก็น่าจะต้อง ได้เปลี่ยนแค่ มอสเฟต สองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจัดการเอาอุปกรณ์ มอสเฟต อะไรตัวใหม่ใส่เข้าไปเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่า ใส่เข้าไปแล้วมันจะกลับมาทำงานได้หรือไม่ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าใส่แล้วมันจะกลับ มาเปิดติดรันได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็เปลี่ยนอะไหล่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเปลี่ยน มอสเฟต สองตัวนะครับ ตามที่ผมบอกไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณรูปคลื่นกันก่อนนะครับ ว่ามันสามารถที่จะมีสัญญาณออกมาแล้ว นะครับ นี่นะครับ สัญญาณออกมาแล้วครบถ้วนนะครับ ทั้งสี่ตัว ก็เดี๋ยวผม ลอง test แล้วก็เดี๋ยวประกอบ ประกอบลง body ถ้า test แล้ว มัน run ได้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะ ประกอบลง body เลยลงเคสเลยแล้วก็เดี๋ยวมา test ที่วัตต์สูงๆกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับตอนนี้ผมก็ประกอบลง body เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ อะไรที่เปลี่ยนไปก็จะมี มอสเฟต สองตัวนะครับฟิวอีกหนึ่งตัว ฟิวลูกค้าถอดออกไปแล้วมั้งมันไม่มีมานะครับผมก็เลยเอาฟิวใหม่ใส่เข้าไป ประมาณนี้นะครับ ก็ประกอบเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเรามา test กันนะครับ test กัน สักห้าร้อยวัตต์นะครับ ดูซิว่ามันจะมีอะไรช็อตอีกหรือเปล่านะครับหรือทำงานได้เป็นปกติก็คือ เดี๋ยวถ้ามันทำงานได้เกินห้าร้อยวัตต์หรือห้าร้อยวัตต์เนี่ยถือว่าปกติแล้วนะครับ ผม test พัดลมแล้วพัดลมใช้งานได้นะครับ พัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงานแล้ว run แล้วนะครับ ห้าร้อยยี่สิบวัตต์ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดวัตต์ยี่สิบเก้าวัตต์ ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับตัวนี้ รันได้แล้วนะครับ เป็นปกติแล้วนะครับก็รันได้ห้าร้อยยี่สิบกว่าวัตต์ ไม่มีปัญหาอะไร ก็น่าจะปิดงานส่งคืนลูกค้าได้นะครับยังไงก็ขอบคุณลูกค้าจังหวัดอุบลราชธานีที่เป็น เอฟ ซี นะครับดู YouTube อยู่ตลอดในช่องของผม วันนี้ได้มีโอกาสเป็นลูกค้ากันนะครับส่งเครื่องมาซ่อม นะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม และกดเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบ ยังไงก็ เสร็จสิ้นไปด้วยดี คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกัน ตัวต่อไป จะซ่อมตัวไหน คลิปนี้ต้องไปแล้วสวัสดีนะครับ